โดยพิธีในภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชน ได้ร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่าน ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีถวายโคมวิสาขประทีป โดยมีกัลยาณมิตรสมดีแก้วมหาวงศ์ และกัลยาณมิตรศรีมอนแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสมพรปาระเคน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ พระอนุชิตติกขวีโร ท่านประธานสงฆ์ ก็ได้แสดงธรรมแก่สาธุชน เพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ทั้งยังได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ก่อนที่จะได้ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีจุดวิสาขประทีปเป็นพุทธบูชา และเวียนประทักษิณเพื่อน้อมรำลึกถึงเหตุการณ์อันสำคัญที่เกิดขึ้นในวันวิสาขบูชา เป็นวันที่สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ซึ่งเกิดขึ้นในวันและเดือนเดียวกัน คือในวันเพ็ญเดือนหกค่ะ